มรรค ที่จะอธิบายต่อไปนี้ พูดถึงเรื่องอริยมรรค มรรคามัคคา ท่านอธิบายว่า หนทาง มรรค ทางนี้เป็นทางของพระอริยเจ้า หรือพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ท่านดำเนินมาแล้ว ถึงจุดจุดหมายปลายทางคือที่ประสงค์ท่านแล้ว ท่านจึงได้ เทศสั่งสอนพวกพุทธศาสนิกชนผู้ต้องการอยากจะพ้นจากทุกอย่างท่าน มรรคมีแปด ตามอาการมีถึงแปดอย่าง สัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะดำริชอบ สัมมาวาจา วาจาชอบสัมมาวายามะไอ สัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวการงานชอบชีวิตชอบ ความเป็นอยู่ชอบ สัมมาสติ ระลึกชอบสัมมาสมาธิ ตั้งใจมั่นชอบ ถ้าพูดถึงเรื่องมรรค คล้ายๆกันว่าเป็นการเดิน แต่ว่าการเดินทางอริยมรรคเนี่ยไม่ใช่เดินด้วยเท้าหรือด้วยยั่วยานพาหนะต่างๆ ท่านแสดงว่ามรรควิถี คือดำเนินด้วยจิต คำว่าดำเนินในที่คนเราส่งใจไปแล้วนะครับ คล้ายๆว่าจะดำเนิน ไปโดยลำดับจนถึงมรรคผลนิพพานเป็นชั้นเป็นภูมิไป และมีอาการก้าวเดินไป ความเป็นจริงไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่เดินไปหน้าไม่ใช่ถอยหลัง ถ้าเป็นอริยมรรคแล้วอยู่คงที่ ไม่ได้เดินไปหน้าก้าวหลังอยู่คงที่เลย มรรคอันนี้เป็นมรรคภายในเดินด้วยใจ คือว่าเข้าไปถึงใจแล้ว ใจสงบเสียก่อน จึงจะเกิดสมาธิิ ท่านยกสมาธิิขึ้นเป็นเบื้องต้น ถ้าจะพูดตามหลักความจริงแล้ว ถ้าหากไม่มีสมาสมาธิ หรือสมาสมาสติแล้วสติชอบสมาตั้งใจชอบแล้ว สมาสมาธิก็จะไม่เกิด สมาสมาธิคือความเห็นชอบ จิตคนเราตกลงท่าหวั่นไหวแล้วไม่เห็นชอบสักที จิตของเราถ้าไม่กลงแน่วแน่เป็นสมาธิ หรือสมาสมาธิสมาสติระลึก ในที่ชอบแล้ว ไม่มีวันจะเห็นของจริงไม่เป็นสมาสมาธิเลย เช่น คนเราเกิดขึ้นมานะ เกิดแก่เจ็บตายเห็นด้วยกันทั้งนั้น ทั้งตนเองก็มีอยู่ความแก่ความเจ็บความตาย ทั้งคนอื่นก็เห็นอยู่ทุกทั้งหลายมีอยู่ในร่างกายของตนและคนอื่น แต่ทำไมมันไม่เบื่อหน่าย ทำไมมันจึงไม่เบื่อไม่หน่ายทำไมมันจึงไม่สละสลัดสลัดออก ทำไมจึงทิ้งไม่ได้ อันนั้นก็เนื่องจากสัมมาสมาธิไม่มี ทำไมสัมมาสมาธิจึงไม่มี ก็เพราะสัมมาสติสัมมาสมาธิไม่มี ถ้าหากคนไหนผู้ใด มาตั้งใจอบรมสัมมาสมาธิ คือปล่อยวาง อารมณ์ไม่จิตหวั่นไหว ส่งไปตามอารมณ์ต่างๆจิตแน่วแน่ตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์ต่างๆแล้ว สัมมาสมาธิจึงจะเกิดเอ้ยสัมมาสติเอ้ยสัมมาทิฏฐิจะเกิด ความที่จิตตั้งมั่นเท่านั้นน่ะ ทำให้ ปัญญาสว่างแจ่มจ้าขึ้นมาเลย ถ้าเราจะอุปมาเปรียบ เหมือนกับแสงไฟหรือแสงเทียน ถ้ายังมีลมพัดหวั่นไหวอยู่แล้ว แสงจะรีลงไปบางทีอาจจะดับเลยก็ได้ ถ้าหากลมไม่พัด แสงไฟตั้งกลงแสงเทียนก็ช่างแสงอะไรก็ตาม แสงสว่างจะ จ้าออกเต็มที่ จิตคนเราถ้าหากหวั่นไหวต่ออารมณ์แล้วจะไม่มี สัมมาสมาธิก็ฉันนั้นเหมือนกันความเห็นชอบไม่เกิดเด็ดขาด เหตุนั้นเบื้องต้นท่านอยากให้ อบรมสัมมาสมาธิคือจิตให้ตั้งมั่นแน่วแน่ซะก่อน จึงว่าสัมมาสมาธินั้น เป็นหลักใหญ่ ในการที่จะให้เกิดความเห็นชอบ ถ้าหากว่าได้ สัมมาสมาธิ คือความเห็นชอบไอ้สัมมาสมาธิไอ้สัมมา สมาธิคือความตั้งใจมั่นแล้ว มาเพ่งพิจารณาดูเถอะคราวนี้ ในอัตภาพร่างกายของตนและคนอื่น ว่าเกิดขึ้นมาเป็นทุกข์ แก่เป็นทุกข์เจ็บเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์หรือความวุ่นวี่วุ่นวายทั้งหลาย เป็นทุกข์จะเห็นชัดขึ้นมาทีเดียว เราเป็นของน่าเบื่อหน่ายจริงๆ นอกจากนั้นอีกยังจะเห็นชัดลงไปแล้วเป็นเหตุให้ สังเวชสลดใจในตนเอง ว่าตนละ หลงและมัวเมาใน กองทุกข์มานมนาน โดยที่ไม่รู้จักว่าเป็นทุกข์ เพลินมัวเมาอยู่กับทุกข์แท้ๆเข้าใจผิดว่าทุกข์เป็นสุข นี่ที่มันไม่เป็นสมาสมาทิฏฐิให้ ถ้าหากว่าจิตเป็นสมาสมาธิคือตั้งใจมั่นแล้ว จิตไม่หวั่นไหวดังอธิบายมานะ จะเกิดความรู้ชัดขึ้นมาทีเดียวคือตัวสมาสมาธิตัวนั้น เมื่ออ๋อเป็นทุกข์จริงๆเกิดขึ้นมาในโลกอันนี้ แล้วก็เป็นเหตุให้เบื่อหน่าย สลดสังเวชในตนของตน ว่าตนหลงมัวเมาในกองทุกข์มานมนานแล้ว นี่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ไม่ได้เดินไปอื่นไกลหรอก เข้าถึงจิตตรงนั้นแหละตรงจิตเป็นสมาสมาธินะ ไม่ได้เดินไปไหนเข้ามามรรคแปดนั่น ตรงนี้แหละเดินเข้าถึงจิตตรงสมาธิสมาธินี่แหละคือจิตตั้งมั่นนี่แหละ เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วคราวนี้ ความเห็นชอบขึ้นสมาธิก็เกิดขึ้นในที่นั้น คราวนี้เมื่อได้หลักอย่างนี้แล้วคราวนี้ง่าย ความเห็นชอบเกิดขึ้นแล้วสบาย สัมมาสังกัปปะดำริชอบ สัมมาวาจาวาจาชอบสัมมากัมมันโตการงานชอบสัมมาชีโว ความเป็นอยู่ชอบสัมมาสติระลึกชอบสัมมาสมาธิ กระบวนมาของเก่าอันอีกอะ ชอบหมด พอสัมมาสมาธิสมาธิที่เกิดขึ้นหมู่นั้นเป็นบริวารวิ่งตามกันหมด อันเดียวกันหมดชอบด้วยกันหมด นี่จะอธิบายให้ฟังโดยลำดับ เมื่อสมาธิคือความเห็นชอบเกิดขึ้นแล้ว ตกลงว่าได้เห็นชอบเป็นจริงตามเป็นจริงอย่างนั้นแล้วว่าเป็นทุกข์อย่างนั้นแล้ว ใครจะสามารถหมกมุ่น และใครจะไปหลงมัวเมา ในเรื่องทุกข์ ต่างคนก็จะมาแต่ดำริคิดตริตอง ที่จะออกจากทุกข์ด้วยวิธีต่างๆถ้าจะพูดอย่างหยาบๆ เห็นทุกข์ก็มีอันอยู่อันกิน แล้วก็พยายามที่จะ ปรารภที่จะ ทำมาหากิน เรียกว่า ดำริชอบ สมาสังกัปปะดำริชอบ คือมันชอบในการที่ว่าจะทำตนของตนให้พ้นจากทุกข์นั่นเอง ในทางธรรมที่ท่านลำดับไว้ ดำริในการที่จะออกจากกามคุณห้า ดำริในการที่จะไม่พยาบาท อาฆาตจองเวร หลายเรื่อง ไม่ชอบทั้งนั้นเรื่องชอบทั้งนั้น ไม่ได้ดำริที่จะไปอาฆาตพยาบาทคนอื่น และไม่ไม่ดำริในการที่จะ ไปฆ่าฟันนันแทงคนนั้นคนนี้ เพราะเห็นชอบ ปัญญามันมีอยู่แล้วปัญญาทางชอบมีเยอะมีที่แต่จะ พยายามทำคุณงามความดีเพื่อให้พ้นจากความชั่ว สมาสังกัปปะ ไม่ได้เดินไปที่ไหน ความเห็นชอบเกิดขึ้นแล้วก็ดำริที่จะหนีจากความชั่ว บาปกรรมหรือทุกโทษทั้งหลายเหล่านั้น ก็เลยเป็นดำริชอบขึ้นมา ตรงนั้นแหละ ตั้งหลักตรงตรงนั้นแหละ ก็ปรากฏขึ้นตรงนั้นแหละดำริชอบก็ปรากฏที่นั่น มีขึ้นมาในที่นั้น ท่านเรียกว่าปัญญา เห็นชอบแล้วก็ปัญญาคือดำริชอบก็เกิดขึ้นมา แล้วก็ มี สัมมาวาจาแล้วกันนี่ วาจาชอบ ไม่ใช่จะไปพูด ไม่พูดกับใครพูดในทางที่ ไม่เท็จไม่โกหกอย่างนั้นอย่างนี้พระไม่ได้ไปพูดที่ไหนหรอก ท่านพูดสมัยมรรคแปดนั้นพูดถึงเรื่องเวลานั่งสมาธิภาวนา จิตที่มันเข้าถึงสมาธิภาวนา เกิดปัญญาในขณะนั้น ถ้าไม่ได้พูดออกไปข้างนอกไม่ได้ไปหาพูดจากับใคร ความดำริ ความวิตก เป็นเหตุให้เกิดวาจา เหตุนั้นความดำริหรือความวิตกนั้นท่านเรียกว่าวาจา วาจี วาจีเพศ อันความดำริหรือความวิตกแส่แส่สายหาหนทางที่จะออกมา มันเป็นวาจาแล้วนะ จาชอบแล้วนะ ไม่ใช่แส่สายหาในทางที่จะเข้าไปยึด อันนั้นเป็น มิจฉาวาจา ส่วนสัมมาวาจานั้นแส่สายสายหาหนทางที่จะหนีจากนั้น คิดนึกตรึกตรอง วิตกวิจาร แสวงหาหนทางอยู่ตลอดเวลา อันนั้นเป็นวาจาชอบ คราวนี้การงานก็ไม่ได้ทำอะไรอีกละ นั่งหลับตาภาวนาไปทำงานอะไร มรรคแปดเป็นกิจของสมาธิมรรคแปดเป็นกิจของใจ เป็นการงานของใจไม่ใช่การงานทางกายทางวาจา เมื่อวาจาก็ไม่พูด ทางกายก็ไม่ทำงานอะไรหรอก กายนั่น จะไปทำอะไรอีก ตาก็หลับ ขาก็นั่งขัดสมาธิ มือก็ประสานกัน แล้วจะมีงานอะไรอีก สัมมากัมมันตะคือการงานที่ชอบ จิตทั้งหลายแหล่ที่ทำมา ความพยายาม ความตรึกตรอง ในทางที่จะหาช่องหาหนีหาทางหนีจากทุกข์ นั่นเรียกว่านั่นเรียกว่าการงาน การงานของจิต ความรู้ความเข้าใจความฉลาดเฉียบแหลม รู้ตามเป็นจริงอันนั้นก็เป็นการงานของจิตคือสัมมาทิฏฐิ หรือต่อไปในข้างหน้า เช่นการพยายาม ไอ้เช่นการ ไอ้ มีสติ ชอบก็ดี ตั้งจิตชอบก็ดี อันนั้นก็เป็นการงานของจิตเหมือนกัน พอ เมื่อเรา ไม่มีงานทางภายในภายนอกมีแต่งานภายใน เป็นไปเพื่อพ้นจากทุกข์เป็นไปเพื่อสลัดสละ ความชั่วและกองกิเลสบาปธรรมทั้งปวง นั่นเรียกว่าการงานชอบ การงานก็ชอบดำริก็ชอบวาจาก็ชอบ เรียกกันเป็นผู้ไม่ประมาท ความเป็นอยู่ของผู้นั้น แม้จะครู่หนึ่งขณะเดียวก็ตาม เรียกว่าความเป็นอยู่ชอบ ชีวิตความเป็นอยู่ชอบ สัมมาชีโวเรียกว่าชีวิตชอบ ที่อธิบายกันว่าทำมาค้าขายโดยสุจริตไม่คิด คดทรยศอะไรต่างๆอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง อันนั้นไม่ใช่ สัมมาชีโวของมรรคแปด สัมมาชีวะในตอนนั้นเป็นสัมมาชีวะทั่วๆไป ส่วนสัมมาชีวะมรรคแปดคือเป็นอย่างนี้เอง มีความเป็นอยู่ชอบอย่างอธิบายมานี่เอง นี่เรียกว่าสัมมาชีโว สัมมา วายาโม ก็การเพียรมาแต่ต้นพยายามมาแต่ต้นทุกสิ่งทุกประการ ที่ต้องการอยากจะ ละความชั่วประกอบด้วยคุณคุณงามความดี เพื่อให้พ้นจากทุกข์ มันเป็นความเพียรนั้นถูกต้อง ตามหลักธรรมคำสอนของพระเจ้าเป็นความเพียรชอบแล้ว สัมมาสติ การระลึก ไม่ได้ระลึกออกนอกลู่นอกทาง ระลึกตามแนวที่ปฏิบัติมานะที่ดำเนินมานะตั้งแต่ต้นมา สติตัวนั้นน่ะ ตามระลึกได้อยู่เสมอรู้ตัวอยู่เสมอ ว่าเราถูกเราผิด จิตของเราตั้งอยู่อยู่ด้วยอาการอย่างไร พิจารณาอะไรอยู่ มันก็เป็นเรื่องสมาสติสติตั้งมั่นในที่ชอบ ที่ท่านว่าไปทั้งเรื่องตั้งอยู่ในสติปัฏฐานสี่มันก็ถูกแล้วนี่ กายาเวทนาจิตตาธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานกายเวทนาจิตธรรมมันก็ถูกแล้วนี่ พิจารณากายก็พิจารณาทุกอย่างอธิบายมาในเบื้องต้น พิจารณาเวทนากับพิจารณาถึงเรื่องอารมณ์ทั้งหลายที่เสวยสุขทุกข์ ก็อย่างอธิบายมาแล้วนั้น พิจารณาจิตก็ไม่เห็นจิตอยู่ทุกขณะ อย่างความเพียรที่เราพิจารณาอยู่นั้น ว่าจิตของเราเป็นอะไรตัวยังไงอะไรติดข้องผูกพันอยู่กับอะไร ละอะไรถอนอะไร อันนั้นเรียกว่า ถูกต้องแล้ว สติปัฏฐานแล้วนะ จิตธรรม ที่เราพิจารณามาทั้งหมดที่เราดำเนินมาทั้งหมดน่ะเป็นธรรมทั้งนั้นไม่ใช่ของใคร ใครจะไปยึดไปถือเป็นของตนของตัวไม่ได้ ธรรมทั้งหลายเหล่านี้หากเป็นอยู่นั่นมีผู้ใดไปปฏิบัติเข้าไปถึงตรงนั้นเนี่ยรู้ให้เห็นอย่างนั้นแต่ว่าใครจะเอาไปเป็นเจ้าของไม่ได้ จะทิ้งก็ไม่ได้ ทิ้งก็ไม่หนีเอาเป็นของตนก็ไม่ได้ มันเป็นธรรมอันหนึ่ง ถ้าใครเข้าไปถึงตรงนั้นไปเห็นธรรมรู้ธรรมเข้าใจธรรม เราสมมติเรียกว่าถึงธรรมเห็นธรรมได้ธรรมแต่ให้จริงเปล่าไม่ได้อะไรหรอก เพียงแต่ไปรู้เพียงแต่ไปเห็น ว่าธรรมอันนั้นเป็นอย่างนั้นนั้นแล้วจะเอามาเป็นของตนไม่ได้ถ้าเอามาเป็นของตนมันมันไม่มันไม่เป็นธรรมไปแล้ว มันกลายเป็นโลกไปแล้ว สิ่งใดทั้งปวงหมดถ้ามาเป็นตนแล้ว ว่าเอามาเป็นกูเป็นเราเป็นเขาแต่แล้วไม่ใช่ธรรมเลย ธรรมก็เป็นอธรรม ธรรมที่ไม่ดี ธรรมแท้ธรรมจริงธรรมบริสุทธิ์ไม่มีกูไม่มีเราไม่เขา เราไม่เข้าไปยึดเอามาเป็นของกูและของเราของเขา ถือเป็นสภาพอยู่อย่างนั้น นั่นก็เป็นธรรม เอ่อนั่นก็ไปเรียกว่าธรรมมาแล้วนะก็อยู่ในสติปัฏฐานสี่เหมือนกัน นี่สติ นั้นมีอย่างนี้เรียกว่าสติชอบ เมื่อสติชอบสัมมาสมาธิก็อธิบายในเบื้องต้น ถ้าสัมมา สมาธิมาเป็นสัมมาสมาธิได้แล้ว สมาธิก็ไม่เกิดดังอธิบายมาในเบื้องต้น เบื้องต้นกับเบื้องปลาย ประมวลเข้ามาหากัน คราวนี้ทั้งเบื้องต้นทั้งเบื้องปลายและท่ามกลาง รวมเข้ามาอยู่ที่จิตอันเดียว จิตเป็นผู้ดำเนินคนเดียว ท่านแสดงว่า มรรคมีอันเดียวก็คือมันอันเดียวอย่างนี้เอง มรรคมันมีถึงสองทั้งสาม อันเดียวเท่านั้น อันนี้ว่าถึงเรื่องอาการ คนเราน่ะ ตาหูจมูกลิ้นกายไล่ไปเถอะ จะไล่ถึงแปดถึงเก้าก็เอา ไล่อยู่คนเดียวนี่แหละ ในคู่ผู้เดียวนี่แหละ มรรคแปดก็ชั้นนั้นเหมือนกัน จะไล่อาการของมรรคมันก็มีถึงแปด แต่ว่า รวมอยู่อันเดียวจึงเรียกว่า มรรคมีอันเดียวมรรคแปดมีอันเดียว ถ้าใครยังไปไล่มรรคแปดเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามนี่แล้ว แล้วเท่านั้นไม่ถึงมรรคสักที ถ้าไม่เห็นมรรคเป็นอันเดียวเมื่อไหร่แล้วนั่นแหละจึงจะถึงมรรคแปด ถ้าหากเป็นมรรคสมังคีกับมรรคอันเดียวต่างหากกันนี้คนเรื่องกันนี้ ถ้าหากเป็นมรรคสมังคีแล้ว พิจารณามรรคทั้งแปดนี่แหละคือศีลสมาธิปัญญา พูดถึงเรื่องศีลก็เป็นสมาธิพูดถึงเรื่องสมาธิก็เป็นจิต พูดถึงเรื่องศีลสมาธิก็เป็นปัญญาพูดถึงปัญญาก็เป็นศีลสมาธิปัญญา เออเป็นศีลสมาธิ อันนี้ก็อีกอ่ะมีน้ำ มีคุณค่าเท่ากัน แต่น้ำหนักต่างกัน ทั้งแปดนั่นนะมีน้ำหนักต่างกัน แต่คุณค่านั้นเท่ากันขายได้ราคาเดียวกัน เพราะฉะนั้น มรรคแปดถ้าหากรวมเป็นอันหนึ่ง คือว่าว่าอะไรก็ถูกหมดในที่เดียวอยู่ในที่เดียวเห็นชัดในที่เดียว แล้วก็เลยหายสงสัย ในเรื่องธรรมทั้งหลาย ไม่มีกังขาวิจิกิจฉาอะไรต่อไปอีก พูดไหนมาถูกนั้นหมด ธรรมทั้งหลาย แปดหมื่นสี่พัน วัฏขันธ์หรือโพธิปัจจยธรรมสามสิบเจ็ด จะพูดตรงไหนมาลงนั้นหมด มีอันเดียวหมด อยู่ตรงนั้นทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าอยู่โดยการที่ไม่คิดพิจารณาไม่พิจารณาเลยมีอีกอย่างหนึ่งเลย อยู่โดยการที่ไม่พิจารณาคือจิตที่มันสงบเป็นอารมณ์เอกคตา แล้วคิดอะไรไม่ออก โดยอนุมานนะว่าอยู่นี่หมดอันนั้นก็ยังไม่ถูก จิตที่มีอารมณ์เดียวที่เรียกว่าเอกตา คือไม่คิดหน้าคิดหลังคิดไม่ออกว่าอยู่อันเดียวอันนั้นก็ยังไม่ถูก ถ้าเป็นมรรคสมังคีจริงๆจิตใจปลอดโปร่งคือตัวปัญญา สว่างแจ่มจ้าเกิดขึ้นในที่นั้นชัดเจนในที่นั้น พิจารณาอะไรมันชัดลงแห่งเดียวอยู่ในที่เดียวหมด จึงจะเป็นมรรคสมังคี มรรคสมังคีเนี่ยเป็นองค์อริยมรรค ตัดกิเลสประหารกิเลส ตามภูมิชั้นนั้นๆเช่นโสดาสกิทาคานาคา ก็ต้องใช้มรรคสมังคี อันนี้ ประหารกิเลสในมรรคมันภูมินั้นๆนี่อธิบายทั้งเรื่องมรรคแปด ให้มันครบบริบูรณ์ ในอริยสัจธรรมทั้งสี่ คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค อันนี้เป็นการสุดท้ายคือการมรรคแปด ให้พากันเข้าใจและพิจารณาดูในนี้ ถ้าหากว่า ยังทำไม่ได้หรือพิจารณาไม่ถึง ก็อย่าพากันทอดทิ้งถึงเรื่องทำ สมาสมาธิให้มันลงเสียก่อน อันนั้นเป็นพื้นฐาน พื้นฐานคุ้มฐานยังไม่ทันมีไม่สามารถที่จะรับธรรม คือมรรคแปดนี้ได้ ถึงมรรคแปดนี้ก็ไม่สามารถที่รับรองไว้ได้เมื่อไม่มีที่รับรองมันก็ไม่ปรากฏเห็นขึ้นมาในที่นั้น เพราะฉะนั้นถึงยังไม่เห็นก็อย่าไปทอดทิ้ง หัดอบรมสมาธิสมาสมาธิให้มันหนักแน่นไปก่อน อย่าไปทะเยอทะยานดิ้นรนอยากจะให้เห็นโน่นเห็นนี่แหละยิ่งไปกันใหญ่ ความอยากนั้นเป็นเหตุ ธรรมะท่านละให้ละความอยาก ธรรมะไม่ใช่ของเอาธรรมะเป็นของสละ ถ้าสะสมแล้วไม่ใช่ธรรมทั้งนั้น เป็นธรรมเป็นอกุศลธรรม เป็นอธรรม ที่เรียกว่าธรรมนั่นเนี่ยจะเป็นอธรรมเอาอะขึ้นมา ไม่ใช่ธรรมดีธรรมไม่ดีคำว่าอธรรมในที่นี้ เพราะฉะนั้นทุกๆคนต้องพากันสนใจและตั้งใจปฏิบัติ ตอนนั้นก็สามารถที่จะให้ ได้รับผลประโยชน์เกิดจากการพิจารณาโดยในที่อธิบายมา ด้วยประการอย่างนี้
ไม่ท่านสงบ ก็ให้ระลึกออก ความสงบเป็นยังไง คือความสงบเยือกเย็นไม่คิดนึกสงสัยในที่ต่างๆสงบเยือกเย็น ทุกสิ่งทุกประการอยู่ในอารมณ์เดียว ให้คิดอย่างนั้น ทำยังไงใจของเราจะสงบ ให้อยู่ในอารมณ์เดียว คิดเอานั่นแหละ ผู้ที่สงบแล้ว ไม่ต้องอยาก พอให้คิดถึงความสงบนี้ก่อน เข้าถึงความสงบเลยทีเดียว ให้ระลึกถึงตรงนั้น เข้ามาระลึกระลึกถึงในที่นี้นั้นไม่ใช่ระลึกถึงของท่าน ระลึกถึงของเราเนี่ย ความสงบของเราเนี่ยไม่ต้องระลึกถึงของคนอื่น พระนิพพานไม่ได้อยู่ในที่อื่นอยู่ในตัวของเรา ความสงบก็อยู่ในตัวของเราสงบในที่ใดพระนิพพานในที่นั้น ในนิดในหน่อยก็เรียกว่าพระนิพพานเฉียดแต่นิดนิดหน่อยก็ยังดี ทำความสงบเข้า เข้าไปถึงตรงนั้นแล้ว จิตมันจะนิ่งแน่วอยู่ในที่เดียว ให้อยู่นานๆ กำหนดหุ่นสงบกันแหละให้อยู่ได้นานแสนนานทีเดียว มันหากจะมีอุบาย หากจะมีแง่พาย ขึ้นมาในตัวนั่นแหละ มันสงบมีสติอยู่ต้องรู้ ต้องเห็นสิ่งต่างๆนั่นไม่ใช่แต่ว่านอนหลับ สงบแล้วมันหลับหายไปเสีย แต่ถึงขนาดนั้นมันก็ยังเป็นนิมิตปรากฏ เห็นโน่นเห็นนี่อะไรต่างๆ ถ้าหน้าก็สงบมีสติอยู่รู้ตัวอยู่ มันไม่เป็นไปงั้น แต่มันเห็นนะสิ่งที่มันสงบหรือไม่สงบตรงนี้แหละ จิตอันนี้ว่าเป็นของยาก ยากที่จะรักษาไว้ได้ เผลอนิดเดียวก็ไปแล้ว สงบลงไป เลยหลับหายเงียบ มันนั่นอย่างไปอย่างหนึ่งเลย มันสงบที่มีสติรู้ตัวรู้เรื่องอยู่นี่ รู้สิ่งต่างๆนี้ อันนี้ มันได้ความรู้ขึ้นมาจากกัน มันหากเกิดความรู้อะไรก็ตามขึ้นมาในที่นั้น ชัดเจนขึ้นมา จึงอนุสติให้ระลึกถึง อุปสมานุสติให้ระลึกถึงความสงบ เอาง่ายๆนี่แหละ ไม่ต้องเอามากมาย คิดถึงเรื่องอะไรต่างๆมากมาย ที่อธิบายมาถึงเรื่อง ทาสติสมาสติสังขาสติ ไปมากมาย มาตอนนี้ อธิบายข้อสุดท้าย เข้าเข้าถึงความสงบเลย พุทธาสติธรรมาสติสังฆาสติเอาระลึกถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์ มันยังว่าทันสงบ ศีลาจาขาสติอะไรต่างๆมาตั้งเก้าข้อ หมายความว่าเราทำ อนุสติมา โดยลำดับดับเรียกว่าชำนาญพอสมควรแล้ว เหตุนั้นตอนนี้ท่านได้ให้ระลึกเอา ความสงบมันเลยทีเดียว อนุสติคือความสงบ ถ้าหากว่า ฟังมาทั้งหลายแล้วนั่นแหละทำมาทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่ได้ความสงบ มันก็เหลือวิสัย ที่จะพูดให้ฟังว่า อุปสมาสติคืออะไร ฉะนั้นจึงว่าขอให้ อนุมานเอา คือความสงบไม่มีอะไรนั่นแหละ เยือกเย็นเป็นสุขอย่างยิ่งให้สงบให้ให้ระลึกเอาตรงนั้น แล้วก็จะ เหมือนเหมือนกันก็จะเข้าถึงความสงบเหมือนกัน เอาทำ